ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม พี่น้องครับมาแล้วเด้อพ่อบุญหลาฟาร์มครับผู้ใดหางัวเกษตรกร ราคาเบาๆนะครับ เกษตรกรจับต้องได้นะครับ พี่น้องครับมื้อนี้ก็มีมาฝากพี่ฝากน้องและเป็นงัวชุดใหม่นะครับเด้อมีอยู่ประมาณ 18 รายการนะครับแล้วก็ผู้ใดอยากจะได้งัวบีฟมาสเตอร์นะครับเนาะแล้วก็งัวไอ้ที่เป็นงัวชาโลเล่นะครับคลิปนี้มีให้นะครับเด้อพี่น้องครับชาโลเล่2ตัวบีฟมาสเตอร์ตัวหนึ่งนะครับเนาะงัวกัดก็มีให้เนาะ18 รายการเนี่ยที่มีตัวผู้อยู่2นะครับพี่น้องมีงัวขาวงัวดำอยากได้ตัวใดเดี๋ยวบุญชูสิพามาเบิ่งเอา พิกัดของพ่อบุญหลาฟาร์มกับยุทีบ้านหนองแวงยาวตำบลดอนดู่ อำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องครับ นี่แหละงัวอยู่นี่ปกตินี่เพิ่นต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีทั่วภาคอีสานทุกโตทุกออเดอร์นะครับพี่น้องอยากได้ตัวใดเดี๋ยวจะพาไปชมกันเนาะเอางัวหลายเดี๋ยวไปไว้จักหน่อยครับพี่น้อง สวัสดีครับวันนี้ครับ
สวัสดีค่ะโนนีเด้อค่ะ จากพ่อบุญหลาฟาร์มค่ะพี่น้องมื้อนี้มีงัวมาฝากพี่น้อง 18 รายการค่ะ เริ่มต้นที่ 7,000 บาทเด้อค่ะ จนไปถึงหลัก 30,000 เลยเด้อค่ะ มื้อนี้ก็ มีงัวผู้น้อย2โตวเด้อค่ะนอกนั้นก็จะเป็นสาวน้อยทั้งเบิดเลยเฮาย้ำเลยเด้อค่ะว่าที่ฟาร์มของเฮามีเฉพาะสาวน้อยเด้อค่ะลูกเป็นตัวเมียสาวน้อยตัวเมียค่ะแล้วก็ผู้น้อยแล้วก็อนาคตพ่อพันธุ์ค่ะ ของเฮาบ่มีแม่ลูกเด้อค่ะ พี่น้องบ่มีงัวแม่ลูกมีแต่เฉพาะสาวค่ะ ที่กำลังน่ารักค่ะ ฟาร์มของเฮาอยู่ไสเด้อค่ะอยู่ที่บ้านหนองแวงยาวค่ะตำบลดอนดูอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นมี2เบอร์โทรค่ะ 089 279 1655 096 051 8735 ค่ะ ช่องทางติดต่อที่สามารถติดต่อได้ทันทีก็คือมีอีกช่องทางหนึ่งค่ะ ก็คือ Facebook ค่ะ เป็นเพจ Facebook ชื่อว่าพ่อบุญหลาฟาร์มค่ะ การรับประกันเด้อค่ะพี่น้อง ตรงนี้สำคัญค่ะ การรับประกันก็คือ 1 เดือนสากลค่ะ พี่น้องรับประกันภายนอกขาทกดูข้างสุด จริงๆ มันจะสามารถมองเห็นได้ด้วยครั้งแรกที่เห็นเลยเด้อค่ะขาทกแล้วก็ดูข้างสุดเด้อค่ะ ฮอดใส่แล้วก็ <laughs> ส่งฟรีในภาคอีสานงัวทุกโตเด้อค่ะ
ครับ
ฉีดยาถ่ายพยาธิแล้วก็ยาบำรุงแร่ธาตุแล้วเรียบร้อยค่ะ
ครับ
พี่น้องไปเลี้ยงต่อได้เลย สบายใจได้
เอาเรื่องตอนนี้ภายนอกขาทกขาถอนดูข้างสุดอยู่นี่บ่มีจักโตเนาะ
ค่ะ บ่มีค่ะ
สิบ่ทีเดียวตอนต้นคลิปเลยพี่น้องครับนี่เนาะเรื่อง
แมนค่ะ แต่ พี่น้องโทรมาถามเพิ่มเติมก็ได้บางเทียแบบอาจจะพี่น้องอาจจะเลื่อนคลิปไปนะคะ
ครับ
อาจจะเลื่อนคลิปไปอาจไม่ได้เจอตรงนี้นะคะเนาะโอเค แต่ว่าเฮาก็สอบถามได้เพิ่มเติมค่ะ ค่ะ
นี่นะครับ
มาเริ่มตัวแรกเด้อค่ะ
ได้รายละเอียดไปแล้วสิพาเบิ่งตัวแรกผู้ใดหางัวผู้ไปเลี้ยงอยู่นะครับตัวนี้ทรงงามบักคักนะครับเด้อพี่น้อง
แมนค่ะ ผู้น้อย
อนาคตไกลมากนะครับเป็นผู้น้อยนะครับเนาะ
นี่ว่าเป็นลูกหลอดเด้อค่ะ
อันนี้ลูกหลอดแน่ๆเลยพี่น้องไม่รู้ว่าลูกพอใดน้องเขาจักเดือนหรอครับตัวนี้
แน่ๆค่ะ น่าจะอยู่ประมาณ2 เดือนค่ะ
ประมาณ2 เดือนตัวนี้น่าจะหล่นธรรมชาติพร้อมเด้อพี่น้องครับ
ล้นธรรมชาติพี่น้องบ่ต้องป้อนนมถ้าอยาก ถ้าอยากดูแลเพิ่มเติมกะป้อนก็ได้ แต่ว่าเพิ่นกินหญ้ากินอิหยังเป็นแล้วเด้อค่ะ
ครับผม อายุ2 เดือนทรงสวย
ค่ะ
smooth เป็นงัวโบดนะครับไข่ดำ
100 เซนถึงบ่ค่ะส่ำนี้จะอยู่ประมาณ
ก็สูสีครับพี่น้องครับประมาณนี้เนาะเอาตัวแรกโน้นนี้เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ค่ะ 7,000 บาทค่ะ
อันนี้ต่อได้อีกป่ะครับ หรือว่าพร้อมส่งเลย
ราคาหลักพันนะแจ้งพี่น้องกันเด้อค่ะว่าราคาหลักพันทุกตัวจะเป็นราคาหน้าคอก
ครับ
ยกเว้นพี่น้องสิซื้อคู่กับตัวอื่นเฮาถึงจะได้ส่งฟรีให้นะคะ
อ๋อ ครับผม
แม่น
อันนี้7,000นะครับเนาะอันนี้ออกคารถเอาเด้อพี่น้องเด้อราคาหนาคอกบัวน่าจะมีตำหนิอย่างนะครับเว้าทีเดียวแล้วเลยไผสงสัยยังถามอีกเอ้าตัวนี้ทรง
แม่นค่ะ
smooth สวยนะครับพี่น้องครับอนาคตไกลนะครับซื้อตั้งตอนอายุ
เบอร์ 1
ท่าน อายุไอ้ซื้อตั้งตอนท่านนี่ถึงหมื่นนี่พี่น้องครับนี่อนาคตไกลนะครับ
ค่ะ
เบอร์หนึ่งนะครับ
แต่ถ้าว่าอยู่บ่ไกลกะอยู่ไกลๆโซนเฮานี่ก็ลดได้นะคะส่งฟรี
กันอยู่ไกลๆบ่ไกลนี่ก็อาจจะส่งฟรีให้นะครับพี่น้องจัก100
แม่นค่ะ
โลนี่ก็น่าจะส่งฟรีอยู่มั้งพี่น้องครับนี่
แม่นค่ะบ่เกิน100อันนี้สำหรับหลักพันนะคะสำหรับหลักพัน
นะครับ แม่ครับสำหรับ หลักพันนะครับเนาะ
แม่นค่ะ
เบิ่งเอาพี่น้องครับนอกตั้งดีพี่น้องครับนี่ขวัญจับสวยๆนะครับเนาะ น่ารักน่าเลี้ยงครับพี่น้อง
น้องต่อยอดได้เด้อค่ะสำหรับ
นี่ ผู้ใดหางัวผูอยู่เอาไปเลี้ยงเอานะครับนี่เบื้องการยางนะครับ
ตัวนี้
ตำนี้บ่มีนะครับเดี๋ยวไปเบอร์ที่2ครับอันนี้พี่น้อง
เบอร์ที่2เป็นตัวผู้ค่ะมื้อนี้มีผู้2 ตัว
ตัว มีผู้ 2ตัวแค่นี้เด้อครับเด้อพี่น้อง
พี่น้องที่กำลังมองหาควายแล้วก็อนาคตพ่อพันธุ์ตอนนี้บ่มีเด้อค่ะพี่บุญชูเบิดแล้วนะคะ
ตัวนี้ก็ ควายหมดแล้วนะครับ
เบิดควายเบิดแล้ว
ตัวนี้เป็นตัวผู้แล้วก็ตัวใหญ่ก็ตัวเมื่อกี้ขึ้นมาอีกนะครับอายุน่าจะหลายกว่า
แม่นค่ะอันนี้ก็ประมาณ105 เซน
อายุไอประมาณ105 เซนน้องจักเดือนเหรอครับ
ค่ะ ตัวนี้น่าจะ 3-4 เดือนอยู่ค่ะ
น่าจะ 3-4 เดือน
เป็นเล่มัน
ตัวนี้น้องนี่เปิดไปที่เท่าไหร่
7,500ค่ะ
ตัวนี้7,500เด้อครับพี่น้องครับอันนี้คือ
แม่นค่ะเอาไปยกคู่กันก็ได้
ยกคู่กันก็ได้นะครับเนาะราคาหนาขอกพี่น้องครับ
ค่ะ แดงโบด
เป็นชาโลเดบวกกับบามันนะครับพี่น้องตัวนี้ค่อยๆเบื้องไปเด้อครับเด้อให้รายละเอียดให้มันครบนะครับเนาะสงสัยค่อยถามอีกนะครับเนาะ นี่แหละเดี๋ยวสิอันนี้เดินอ้อมให้เบิ้งนะครับมีป่านบ่มีป่านพี่น้องก็เบิ้งมุมนี้แหละเอานาเลี้ยงครับช่วงนี้ คนหางัวเลี้ยงกะมาเลือกเอาได้สำหรับผู้ที่มางัว เป็นงัวสาวนะครับพี่น้องหรืองัวไอ้น้อยๆนะครับเนาะ
เบอร์ 2
มาแยก เบอร์2ต่อไปเบอร์3 ก็สิเข้าสู่หมวดตัวแม่นะครับตัวนี้
เบอร์ 3 ค่ะ แม่นี่ ติดคนเกิน <laughs> ค่ะ
ตัวนี้ติดค้นมาสั่นพี่น้องเบอร์3นี่น้องจักเดือนละครับ
น่าจะไปอยู่ประมาณ 3-4 เดือนซ้ำกันค่ะ
3-4 เดือนแล้วก็ในส่วนของพ่อพันธุ์ลูกตัวใดนี่คันเดี๋ยวตัวใดเพิ่นลูกเพิ่นที่บอกนะครับแต่มีข้อมูลนะครับพี่น้อง
แม่นค่ะ <laughs> อันนี้น่าจะเป็นลูกโค้มโตค่ะ
คมโตมากเลยครับตัวนี้โบดนะครับเด้อ
แดงโบ๊ท
เป็นงัวแดงแล้วก็เครื่องดำนะครับเนาะโบดก็คือมีขอบหูดำเครื่องเพชรดำนะครับตัวนี้น้องนี่เปิดไว้ที่เท่าไหร่เบอร์3นี่
ค่ะ 8,000 บาทค่ะ
ตัวนี้8,000นะครับพี่น้องอันนี้ราคาหนาของนะครับหลักพันครับผมนี่8,000
แม่นค่ะ เดี๋ยวขอใส่ชิดซีดนี้แล้วกันนะคะเนาะสำหรับหลักพันบ่เกิน100
ครับ
โลเขาส่งให้ฟรี
ถาม
แม่นค่ะบ่เกิน 100 โลเขาส่งให้ฟรีสำหรับราคาหลักพัน
ว่าเกิน ไม่เกิน100 โลส่งฟรีนะครับหลักพันนะครับพี่น้อง
ค่ะ
นี่แหละเป็น งัวสาวหน่อยนะครับเนาะมันก็ราคา8,000บ่ถึงหมื่นนะครับพี่น้องครับ
แม่นค่ะ
นี่ก็ถือว่าพอเอาไปเลี้ยงเลยล่ะครับผมนี่
<laughs> แดงแดงทั้งโตค่ะแดงเสมอ
บางคนเนี่ย เห็นว่างวดหลักพันหลักอย่างที่มันไม่อีหลีบ่มีอีหลีเด้ครับพี่น้องครับ นี่เนาะบางรอบก็สิมา4-5,000เด้อครับพี่น้องครับ
จริงๆคนถามว่างัวถูกเอาเขาคือขายแพงแต่จริงๆมันถูกกว่านี้ก็มีแต่ว่าพี่น้องสิมักโตที่มันถูกๆบ่แค่นั้นเองสินะคะ
ครับ ถูกคนนี่สภาพมันสิบ่ได้งามปานนี้นะครับ
แม่นค่ะถูกกว่านี้บ่อึดนะคะ
นี่นะครับเบอร์ 3แล้วเบอร์
แม่น อันนี้เฮาคัดแล้วคัดอีกมาให้
ครับเพราะพี่น้องเลี้ยงได้บ่ขี้ลายวันนั้นต่อครับพี่น้อง
แม่นค่ะ ตัวที่สาม
ตัว 3ตัวที่4ครับอันนี้
ตัวที่สี่เป็นเท่าๆขาวๆเท่าค่ะ
งัวขาวนี่บ่ งัวขาวด้วยครับพี่น้องครับ งัวขาวแก้มดี
ยุแก้มเขานี่คือห้อยน้ำตาแมงวันจออันนี้คือเสร็จ
น้ำ ครับ
คือแมงวันเศร้าจอแล้วเหลือแต่ขาบเด้อค่ะบ่ได้เสร็จออก
ครับ ตัวนี้ก็ถือว่าไอ้น่ารักดีพี่น้องครับงวดน้องจักเดือนเหรอครับ
แม่นค่ะ ตัวนี้น่าจะ4 เดือนค่ะ
4 เดือนส้นสูงอยู่เท่าไหร่ครับตัวนี้
ส้นสูงน่าจะอยู่ประมาณ100 เซนนะ
ประมาณ 100 เซนนะครับพี่น้อง
105 เซน
งัวขาว
โตข้างหลังกับตำผู้ถ่ายคลิป
<laughs> นี่ตัวนี้เปิดเท่าไหร่
9,000ค่ะ
ตัวนี้9,000นะครับพี่น้องครับ
แม่นค่ะ
9,000ตัวนี้เป็นงัวขาวแล้วก็เครื่องก่อนขาวบดแหละพี่น้องครับเงาหางใหญ่ดีอยู่เอาสิผ้าเบื้องทั้งหน้านะครับเนาะ ดูด้านหน้านะครับเนาะ นี่เด้อครับเด้อ ใครอยากได้ตัวนี้นะครับมาเบื้องเอานะครับนี่
นี่เป็นตะเลี่ยงทั้งสองโตเลยค่ะ
เก้า นี่เด้อนะครับเป็นตะเลี่ยงเลยนะครับพี่น้องโอเค เป็นงัวโบดเงาหางใหญ่ดีเด้อครับพี่น้องครับนี่ผมสิย่างให้เบื้องอ้อมพี่น้องเบื้องเอาเด้อ นะครับเล็บยังไม่มีปัญหาดอกตำนี้บ่มีนะครับเนาะ
ยกคูใส่กันกันได้เลยค่ะ
ยกคู่จัดเป็นชุดใส่กันก็ได้พี่น้องครับอยากได้
เนี่ยค่ะ จังสียกคูกันไป
อยากได้2ตัว3ตัวใส่กันไปก็ได้นะครับเนาะ เบอร์ที่4แล้วนะครับมี18รายการครับพี่น้องนี่เบื้องการเดินการยางบ่มีตำหนินะครับ
เบอร์ที่สี่ 9,000 ค่ะ
ต่อไปเบอร์ที่5ครับพี่น้อง
เบอร์ที่ห้าค่ะ
ตัวนี้ก็
แดงโบ๊ท
แดงโบดนะครับเนาะ
ค่ะ
แดงโบดน้องจักเดือนเหรอครับตัวนี้
ตัวนี้น่าจะอยู่4-5 เดือนค่ะ
ประมาณ4-5 เดือนส้นสูงกับที่100
ค่ะ
เซนบวกๆแล้ว
ร้อยประมาณ105 ถึง 110 เซน
105 ถึง 110 เซนนะครับเนาะ
ค่ะ
ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
9,500ค่ะ
ยังไม่ถึงหมื่นนี่พี่น้อง
บ่ทันฮอด
ยังอยู่ที่หลักพันอยู่นะครับเนาะอันนี้9,500นะครับเนาะจับยกคู่ไปเลยพี่น้องครับนี่ หมื่นกว่าบาทได้2ตัวครับผม เลือกเอานะครับ ขอบหูดำโบดด้านซ้ายกะบ่มีปานนะครับแดงดีครับผม อันนี้ผู้ใดหางัวสาวหน่อยอยู่มาเลือกกันเลยครับ แล้วก็สำหรับผู้ใดที่มาเบิ่งคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับอยากได้งัวไว้กมูเนี่ยก็คือไปติดตามเพจ
เพจค่ะ
พ่อบุญหลาฟาร์มเนาะ
แม่นค่ะ
ถ้ามีงัวมาใหม่เพิ่นสิลงเพจก่อนเลยพี่น้องคนหางใหญ่ดีการเดินการยางตำหนิบ่มีนะครับเนาะ เดี๋ยวเอา เบิ่งชัดๆนะครับพี่น้อง เล็บไม่มีปัญหา นี่ผมอยากให้เห็นเงาหางตัวนี้ใหญ่ๆครับพี่น้องครับนี่ หาเบอร์แล้วเนาะนนี่เนาะ
หาเบอร์แล้วค่ะ
เบอร์ที่6ครับ
เบอร์ที่หกแม่ข้างหลังสี
โอ้สีบักตาล
อย่างดีสีบักตาล
ดำพื้นแดงๆครับพี่น้องตัวนี้ก็ ส้นสูง110 เซนบวกแล้วล่ะพี่น้องตัวนี้
ตัวนี้น่าจะร้อย 118 ได้ค่ะ
เนาะ 110กว่า
แม่นค่ะ
นี่นะครับพี่น้องน้องอายุประมาณจักเดือนครับตัวนี้
ตัวนี้5-6 เดือนเข้า7 เดือนได้ค่ะ
ประมาณ 6 ถึง 7 เดือนนะครับพี่น้องครับสูงร้อย
แม่นค่ะ โบดหอดนมเลยนะคะแม่นี่
อันนี้บดหมดทุกส่วนนะครับพี่น้อง นี่ หาแบบนี้อยู่มาเอาตัวนี้ได้นะครับ ตัวนี้โน่นนี่เปิดไว้ที่เท่าไหร่
11,000 บาทค่ะ
11,000นะครับ
ส่งฟรีภาคอีสาน
ส่งฟรีภาคอีสานใครอยากจะเบิ้งบีบอยากจะเบิ้งงัวเล่นะครับพี่น้อง
ค่ะ ของ เสือก <laughs> ว่าเป็นหยัง
เดี๋ยวจังเบิ้งกันงัวขาวงามกับมีไห่นะครับเนาะ อันนี้ส่งฟรีทั่วอีสานนะครับพี่น้อง
แม่นค่ะ
เท่าไหร่ก่อนตัวนี้
11,000 บาทค่ะ
11,000นะครับพี่น้องครับตัวเด็กกันไง
สีเก็บดีละเอียด
ครับ
ค่ะ
ก็หลักหมื่นขึ้นก็ได้ตัวใหญ่ขึ้นมาอีกหลายเลยนะพี่น้อง นี่เบิ่งเอาเด้อ นี่เบิ้งด้านข้างนะครับเนาะ
น่าจะเฉียด120ได้ค่ะแม่นี่
แม่นเป็นเบียร์120บนพี่น้องครับ
แม่นค่ะ
ตัวนี้ นี่เบอร์ที่6นะตัวนี้เนาะ
เบอร์6ค่ะ
ต่อไปเบอร์7ครับ
เบอร์7เป็นแบงกัส
ผู้ใดอยากจะได้แบงกัดนะครับพี่น้องตัวนี้เลย
ค่ะ อันนี้ก็ดำหอดนมคือกัน
ตัวนี้ 120ได้ไปนี่ส้นสูง
น่าจะบวกลบ 120 บวกลบ
เอา 120บวกลบซะพี่น้องเป็นงัวสาว
ค่ะ
กัดนะครับเนาะเอาตัวนี้น้องจักเดือนหรอครับ
ตัวนี้น่าจะอายุ6 เดือนหรือ6เข้า7คือกันค่ะ
ประมาณ6 ถึง 7 เดือนนะครับนู่นนี่เปิดไว้ที่เท่าไหร่ตัวนี้
11,000 บาทค่ะ
อันนี้ก็ 11,000คือกันนะครับพี่น้องครับ
ซ้ำกันแม่นค่ะ
อันนี้ต่อได้อีกเนาะ
แม่นค่ะ
อันนี้ต่อได้อีกแล้วก็ส่งให้ฟรีทั่วอีสานพร้อมนะครับพี่น้อง
ส่งฟรีภาคอีสาน ค่ะ
เนี่ยครับต่อเอาพี่น้องครับ นี่เอาเบื้องด้านหน้าหลายๆคนก็หางัวกลัดนะครับพี่น้องครับเอามีให้หมดทุกสายพันธุ์นะครับอยู่นี่พี่น้อง
กัดบีบบามันลูกผสมมีเบิดค่ะมันนี้
งัวเล่ก็มีให้นะครับ นี่เบื้องด้านนี้นะครับพี่น้อง นี่แหละ อยากได้ก็มาเอานะครับเนาะ7เบอร์เลยพี่น้องเบอร์ที่ 7ทายไปทายมากับหลงพี่น้องกับเบื้องอยู่หน้าจอด้วยครับเด้อตัวที่8ครับเบอร์8เบอร์8โอ้ใหญ่ขึ้นมาอีก
<laughs> ต้องนับ แมนค่ะ เป็นสีข้าวเปลือก
สีข้าวเปลือกเป็น
120 บวก
120บวก
ค่ะ
สีข้าวเปลือกแล้วก็รุ่นนี้ก็จะแดงหนาใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับพี่น้อง น้องจักเดือนละครับ
ตัวนี้นะ7 เดือน 6-7 เดือนได้ค่ะ
น่าจะประมาณ 6 ถึง 7 เดือนนะครับพี่น้องเด้อผู้ใดหารุ่นนี้อยู่ใส่120บวกบวกนะครับเนาะ
ค่ะ
นี่เงาหางใหญ่นะครับ
เป็นเครื่องอม
เป็นเครื่องอม
ค่ะ
นมบติงนะครับผมนี่ด้านซ้ายคือกันแหละก็ผ่านขวานะครับกับธรรมชาติของงูน้อยนะครับเด็กกล่องใส่มันก็สิตื่นธรรมดานะครับเนาะขันยุทธเขากับบ่เป็นหยัง ตัวนี้โน้นนี่เปิดที่เท่าไหร่
12,000 บาทค่ะ
อันนี้12,000นะครับได้ตัวใหญ่ขึ้นมาอีกหลายเลยนะครับเนาะ12,000เดี๋ยวบนสุสิ
บ่ค่อยเก่งเชือกหรอกค่ะงวดแรก
ครับผม งูน้อยกับท่านได้เป็นเสียกวันไหนนะครับเนาะ
ๆแม่นค่ะ
12,000ต่อได้อีกนะครับเด้อส่งฟรีทั่วอีสานพร้อม
ภาคอีสานค่ะ
นี่
แม่ใหญ่เด้อค่ะ
เบิ่งแม่ใหญ่ นะครับนี่ นิ่งๆลูกบุญชูไม่ทำอะไรหรอกบุญชูให้พี่น้องเบิ้งเฉยๆ อันนี้เบอร์8นะนั่นนี่นะ
แม่นค่ะ
นี่นะครับเบิ้งชัดๆไปพี่น้อง
ปกติงัวอยู่นี่พี่บุญชูค่ะ
ครับ
หมองเขาถ่ายคลิปหมองเก้าค่ะตอนนี้จะเป็นหมองกินหญ้าของเขา
ตอนนี้เป็นเดินหญ้าพวกปลาเพ่งกลาอยู่หุ่นนะพี่น้อง
แมนค่ะ แมนค่ะเป็นปลาแพงโกลาแล้วก็สิตัดเนเปียไม้โบ๊ทเลือกว่าให้กินสดๆเลยจังซี่นะคะ
ครับ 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 ตัวต่อไปเบอร์9ครับพี่น้อง
แม่นี่ค่ะ
เบอร์9จะเป็นแดงบดกะใส่ใหญ่ล้นธรรมชาติพร้อมด้วยพี่น้องเขาบ่เกิด
น่ารัก
ตัวนี้น้อง
สิพาเล่มากค่ะพี่บุญชูกล้ามเนื้อก็เลยแบบทรงใหญ่
เป็นเล่มันนะครับตัวนี้
แมนค่ะ
แต่ว่าโบดกล้ามเนื้อทั้งท้ายกล้ามเนื้อขานี่หลายเด้อพี่น้องตัวนี้
แดงเข้ม ค่ะ
แดงโบด
สิอยู่120บวกลบ
ประมาณ120บวกลบ
ค่ะ
ตัวนี้น้องจักเดือนละครับ
ตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณ6เดือนค่ะ
ประมาณ6เดือนนะครับพี่น้องครับ ผู้ใดมักสายเล่ ผ้ามันนะครับเนาะตัวนี้เลย บดตัวนี้น้องนี่เปิดเท่าไหร่
12,000 บาทค่ะ
ตัวนี้12,000ทำกันนะครับก็ตัวเมื่อกี้นะครับอันนี้เบอร์เก่าได้พี่น้องครับ12,000นะครับเนาะ
เพราะว่าบอกลูกค้าในเพจไว้ว่ามื้อนี้สิจัดโปรโมชั่นในคลิปพี่บุญชูนะคะ
ครับ นี่ นี่แหละอยากได้กระเมาพี่น้องครับ12,000นะครับหนาเลี้ยงครับพี่น้องครับ หลายๆคนก็มักว่าสาวหนาเลี้ยงพี่น้องครับเอาไปเลี้ยงแล้วใส่พอเอา
แม่นค่ะแบบบางที่ลูกค้าที่ซื้อไปเพิ่นบอกว่าซื้อสินะแม่คอยเป็นมันเกี้ยวหยาแบบว่ามักเล่นน้ำข้นด้วยความน่ารักจังซี่นะคะงัวหน่อยด้วยความน่ารักแบบอยากเล่นน่าเอ็นดูจังซี่นะคะ
ครับ ครับผม เก้าเบอร์แล้วพี่น้องเบอร์10ครับอันนี้
เบอร์10เนาะแม่นี่ก้อนก็ได้ค่ะ
เอาแม่ขาวก็ได้พี่น้อง
แม่นค่ะ
ตัวขาวนี่ตัวงามเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้แหละ
อันพี่บุญชูสองตัวเนี่ยสนิทกันค่ะ
เขาสนิทกันเอาไปคู่กันก็ได้พี่น้อง
แม่นค่ะเขาแบบไปใส่ไปนำกันก็เลยเอามาตอกรักใกล้ๆกัน
คู่นี้ที่เป็น buddy กันแหละพี่น้องครับมันนั่งก็ได้เนาะ
แม่นค่ะ ฮักกันหลาย
ตัวนี้เป็น ขาวงามนะครับ
แม่นค่ะ
ตัวนี้น้องจักเดือนเหรอครับ
ตัวนี้น่ะจะอยู่ประมาณ7เดือนค่ะ
ประมาณ 7เดือนสูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
สูง120บวกค่ะแม่นี่
120บวกนะครับเนาะ
แม่นค่ะ
หัวขาวตัวนี้ก็น่าสนตัวนี้น้องนี่เปิดไว้ที่เท่าไหร่
ตัวนี้เปิดไว้ อยากให้เขาได้ไปคู่กันเนาะอันนี้จัดเป็นแบบโปรเลยนะคะ สำหรับแม่นี่12,000เนาะแม่นี่ให้13,000เลยค่ะ
แม่นี่ให้13,000 นะครับ
แบบว่าง่ายอยากให้ จับคู่กันเลยแม่น
ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องสองคู่นี่ก็จะเป็นประมาณ25,000นะพี่น้องครับแกได้งัวตัวใหญ่งามนี่แหละกล้ามเนื้อนี่
ง่ายค่ะ แม่นค่ะ
ตัวนี้12,000ตัวขาวนี่ 13,000นี่
13,000 แม่นค่ะ
ตัวนี้ใหญ่เด้อครับเด้อเป็นบามันเด้อพี่น้องตัวนี้
ง่ายค่ะ
นี่นอกต่างๆนี่หู
ถ้าพี่น้องคิดว่าอยากซื้องัว2ตัวอยากเอา2คู่นี้ไปคู่กัน
นี่นะครับเป็น
แม่นค่ะ
ขาวโบดนะครับพี่น้องครับเป็นเครื่องดำแบบเต็มเลยนะครับเนาะ ตอนนี้บ่มีดอก เงาหางค่อนข้างที่จะใหญ่
ได้ดีเด้อค่ะซื้อแม่นี้ไปได้ดีค่ะนิสัยดีนำ
ครับ นี่ ขาวโบดหัวจะออกแดงๆเล็กน้อยนะครับแนวหลังกระจอกแดงๆนิดนึงนะครับเนาะตัวนี้หนังหนาเล็บบ่มีปัญหา
เป็น
ซึ่งอยู่นี่เนี่ยเพิ่นฉีดยาถ่ายพยาธิให้ทุกตัวเลยนะพี่น้อง
อ๋อ แม่นค่ะ
นี่เบื้องทายืนดีๆแบบนี้ เดี๋ยวจะพาเบื้องตัวต่อไปนะครับเนาะนี่อันนี้น่าจะเบอร์10ต่อไปที่เป็นเบอร์11ด้วยครับพี่น้อง
เบอร์11เนาะค่ะเนาะ
11นี่12ว่ะ11มั้ง นี่นะครับเด้อตัวนี้ เห็นนี่นับ
11ค่ะ
11
แดงใบเล่
ตัวนี้แดงลูกแดงใบเล่
แมนค่ะแต่ว่าบ่มีหลักฐานค่ะ
ตัวนี้ก็ถือว่าใหญ่120กว่าแล้วมั้งตัวนี้ความสูง
120บวกๆเลยค่ะ
120บวกเป็นแดงโบดนะครับเนาะแข้งขาใหญ่อายุจักเดือนก่อน
ตัวนี้8เดือนค่ะ8 เข้า9เดือน
8 เดือน ครับ
อันเพิ่นทรงเป็ดเป็นเขาลักษณะเพิ่นก็เลยดูมีอายุ
ครับตัวนี้โน้นนี่เปิดเท่าไหร่
ค่ะจริงๆเป็นงัวหน่อย 14,000 บาทค่ะ
นี่ก็งัว 14,000พี่น้องครับได้ตัวงามครับบ่นะครับเนาะ
แมนค่ะ ลึกๆหนาๆดูกใหญ่ๆ
นี่ ส่วนเขาเลี้ยงตัวเดียวผสมบางทีตัวใหญ่นะครับ
พี่บุญชูค่ะนานะเขาเป็นขี้นกนิดนึง
หน้าสีขาวนิดนึงนะครับพี่น้องนี่แหละมองเล็กๆน้อยๆกับเพิ่นก็บอกไว้นะครับพี่น้องครับ
แมนค่ะนี่ หาเทียอุ้ยคือไปหอนเราคือบ่บอกจังสินะคะ
นี่นะครับ เดี๋ยวบ่มีปัญหา
บ่แม่นห้อยขี้ตม
ครับ
ห้อยขี้นก
ครับผมอันขาวๆนี่หูยังเป็นขี้ตมนั่น
ขี้ตมค่ะขี้ตม
มีขาวส่วนนั้นแหละพี่น้องครับ ด้านขวากับบ่มีด่างบ่มีปานนะครับพี่น้องครับ นี่
เป็นตะเลี่ยงค่ะจังสี่โตใหญ่
แข้งขาใหญ่ดีด้วยครับเด้อสำหรับงัวอายุใส่นี่นะครับ
แม่นค่ะ
เป็นเครื่องนี่น่าจะโบดพุ่นละพี่น้องครับนี่
โบทเต็มเลย
โบดเต็มนะครับเนาะเอาตัวใหญ่ครับ นี่นะครับเด้อ เบอร์11แล้วต่อไป12ครับอันนี้
โตผุ่นก้อนก็ได้ค่ะ
เอาตัวขาวตัว
ตัวนี้ก้อนก็ได้บ่เป็นนะคะตัวนี้ก็ได้
เอาตัวนี้ก็ได้นะครับเนาะ
อีหลังเงยหน้าลูกทำงานหัวเวลาทำงาน
เดี๋ยวนะ ที่ผ้าเบิ้งตัวแดงตัวนี้แดงใหม่สีที่เข้มที่สุดหรอมั้งพี่น้องครับ งัวแดงบูดพร้อมนะครับเนาะ
แดงลึก โบดลึก
ตัวนี้น้องจะเดือนครับ
ตัวนี้น่ะจะอยู่ประมาณ 6-7 เดือนค่ะ
ประมาณ6 ถึง 7 เดือน
7 เดือนค่ะ
ส่วนสูงเท่าไหร่ครับ
120 บวกค่ะ
120 บวกอันนี้ลูกพ่อได้โน่นนี่หูบ่
พี่บุญชูหนู
อันนี้บ่หูของมุนเนาะ
บ่หูแต่ว่าเพิ่นน่ะลูกหลอด
น่าจะลูกหลอด
ถ้าแดงแบบนี้คิดใส่ KF72 ช็อกโกแลต
ครับ พริกแดง
หรือแบบพริกแดงแบบสีแดงเจ็บๆจังสินะคะเพราะว่ายังตีเขาโบดลึกแห้ง
เป็นงวดที่บดดึกนะครับแดงเข้ม
ค่ะแมน
ตัวนี้โน่นนี่เปิดเท่าไหร่
มื้อนี้จัดโปรให้พี่น้องเลยหลายๆโตเด้อค่ะ
ครับ
15,000 บาทค่ะ
15,000พี่น้องครับได้สีเพิ่มพร้อมแล้วก็
แมนค่ะ สวยมาก
ตัวนี้เป็นงวดที่สีแดงเข้มแล้วก็บดจัดบดดึกเนาะเบื้องขอขานี่ดำขึ้นสูงนะครับพี่น้องแล้วก็เบื้องหูนี่บดเข้าในนะครับเด้อเขาลึกนะครับเนาะ
แมนค่ะ สีรับแล้ว
นี่ นะครับ ด้านซ้ายก็บ่มีปานบ่มีด่างเลยครับพี่น้องแดง ประเภทว่าแดงจึงครึ่งแดงเนี่ยแดงจนแสบตานะครับพี่น้อง
แดงเสมอ
เครื่องบดแบบจัดเต็มนะครับเนาะตัวนี้
แดงมากเลยเนาะ
นี่นะครับเด้อ เบอร์12ลองต่อไปเบอร์13ครับตัวนี้เนาะ
13เป็นแม่ใส่150บวกบวกเลยค่ะ
ตัวนี้เป็น แม่สาวร้อยเท่าไหร่ก่อน
แม่เขานะคะ150บวกบวกเลย
โอ้แม่เขาเนี่ยใส่150 บวก
แมนค่ะ
ตัวนี้สิใหญ่ไปอีกหลายเป็นงัวที่หนังหนาบักคักครับพี่น้องเบื้องหนังคอเอาเด้อหนาบ่หนาบ่เป็นตัว
ใหญ่มาก แมนค่ะ งัวสไตล์นี่เป็นงัวที่ใหญ่อยู่แล้วนะคะพี่บุญชู
ครับผม น้องเขาจักเดือนครับ
ตัวนี้น่ะจะอยู่ประมาณ 7-8 เดือนค่ะบ่เกินนี้
7 ถึง 8 เดือนหนา
แมนค่ะ
แล้วก็มีความลึกนะครับ
แมนค่ะ
หางดำปึดเอ้า
ผ้ากระทบมาเนาะเมืองจากหู
แมนครับ ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
15,000 บาทค่ะ
15,000พี่น้องผู้ใดมักงัวขาวอยากจะยกคู่ไปก็ได้กับตัวนั้นก็ได้พี่น้องเอ้า
หางไง ค่ะ
นี่15,000อันนี้ต่อได้อีกส่งฟรีทั่วอีสานสุดโตนะครับ โอ้หนังหนาแห้งนะครับพี่น้อง
150บวกๆเลยแหละแม่เขา
แม่ใส่150บวกตัวนี้ก็150ขวบแท้ๆพี่น้องครับนี่ อายุบ่หลายแต่ว่าตัวใหญ่หนังหนานะครับยืนเที่ยงทีลี่ครับผม
แมนค่ะ
นี่
ลึก
เที่ยงที่ลี่นะครับเนาะนี่ ขึ้นสูงสูงลงซาซาคือบังไฟนี่เที่ยงทีลี่เลยพี่น้องอ่ะ นี่
เป็นเครื่องอม
เครื่องโอมงอ เงาหางใหญ่ครับพี่น้องครับตัวนี้อ่ะ พวกหนังหนาๆเงาหางใหญ่ๆมันนี่มันก็แสดงถึงการเจริญเติบโตสิใหญ่ไปได้อีกหลายนะครับ
แมนค่ะสายพันธุ์ดีสายเลือดดี
นี่นะครับ อ่ะ ตัวต่อไปครับผม
10ยังก็ค่ะ
ประมาณ13 14 บัดนี้
14 เอา
เอาชาโลเล่
ค่ะเอาชาโลเล่เลย
ชาโลเล่ตัวนี้เป็นชาโลเล่บดพร้อมนะพี่น้อง
แม่นค่ะ
ดังดำนะครับพี่น้องจมูกดำเครื่องดำ
บ่ได้ถูทานนะคะเพิ่นโบด
น้องจักเดือนละครับนี่
ตัวนี้น่ะจะอยู่ประมาณ 8-9 เดือน
8 ถึง 9 เดือนส้นสูงนี่
120 บวกบวก123 124ประมาณนี้
120กว่าไปหลายเลยเด้อพี่น้องครับตี125บวกลบก็ได้ตัวนี้
เอา125บวกลบก็ได้ตัวใหญ่
ตัวใหญ่อยู่ครับ
ค่ะ
น้องจักเดือนแล้วก็
8 เดือนค่ะ
ประมาณ 8 เดือนเอาผู้ใดหาชาโลเล่อยู่นะครับพี่น้องครับชาโลเล่ตัวนี้นู่นนี่เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
15,000 บาทค่ะ
เปิดไว้ที่ 15,000 บาทนะครับพี่น้องหลายคนทักมาหาชาโลเล่ให้ดูหน่อยหาวัวผู้ให้ดูหน่อยมันมีในคลิปเลยพี่น้องเบิ้งเอานะครับเนาะนี่อ่ะเบิ้งด้านข้างเราที่ผ้าเบิ้งทางหน้า เป็นเล่เครื่องบดจมูกดำเล็บดำนะครับเนาะตัวนี้ อ่ะเอาผู้ใดมักสายเหนือที่กำเหนือได้หลายนะครับ นี่มาเอาตัวนี้ไปนะครับ เล็บ
ตัวใหญ่ค่ะเด้ค่ะ
ตัวจริงนี่ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องงวดที่เห็นในกล้องนี่พี่น้องอาจจะคิดว่ามันตัวน้อย กับราคาหมื่นกว่านี่มันตัวใหญ่เด้อครับเด้อ ตัวนี้เบอร์ 13
แม่นค่ะ13
14
14 มี18
14
โต
แม่นครับเบอร์14ต่อไปเบอร์15ครับ
15
เอาเลขอีกตัวนะครับเนาะ
อันนี้น่าจะเป็นชาโลเล่ที่พาบาหมันมาก
อันนี้เป็นเล่มันนะครับตัวนี้
แม่นค่ะเพราะว่าลักษณะเพิ่น ขาลึงอหย่างสีเป็นบามันแต่ว่าสีเพิ่น
เป็นเล่
เป็นเล่มา
อ่ะยกคู่เล่ไปก็ได้พี่น้องครับนี่
แม่นี่125ขึ้นเลยนะคะ
ตัวนี้125ขึ้น
เหมือนจิงโจ้เนาะ
เนาะนี่นะครับพี่น้องนี่มีกระเป๋าหน้าท้องมาเลยนี่ อ่ะนี่ตัวนี้น้องเขาจะเดือนครับ
ตัวนี้น่าจะอายุ7-8 เดือนขึ้นอยู่ค่ะ8-9 เดือนอยู่
7 ถึง 8 เดือนเนาะ นี่นะครับได้จะเฝ้าดุนน้ำกล้องลูกเดี๋ยวสิเบิ้งไล่ขาง นี่นะครับเนาะ ติดถามราคาให้พี่น้องครับ เดี๋ยวนะ ตัวนี้เดี๋ยวนะพี่น้อง อ้าว ตัวนั้น15,000แล้วก็ตัวนี้แหละครับตัวนี้เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
15,000 บาทเท่ากันค่ะพี่น้อง
ตัวนี้ก็ 15,000 บาททอกันนะครับพี่น้องถ้ายกคู่ชาโลเล่คู่นี้มีพิเศษให้บ่น้องนี่
ลดให้ได้แน่นอนค่ะพี่น้อง
ตัวยาวดีครับพี่น้องตัวนี้เอา เลือกเอาผู้ใดมักแบบใดนะครับ เล็บบ่มีปัญหานะครับจมูกก็จะออกเป็นดำหมดละพี่น้อง
ยังมาหาอยากเล่นน้ำ
นี่แนวหลังงามๆนะครับเนาะยาวๆเป็น ชาโลเล่ที่สวยอีกตัวต่อไปเบอร์16ครับพี่
16ค่ะ แม่นี่ค่ะแม่นี่
อ่ะ16โอ้เป็น
คนสวย
ตัวนี้เป็นบามันนะครับหนังหนาหนังยุ่ยได้แหละครับผม
ตัวนี้จริงๆอ่ะ ควรสิมีใบหลอดนะมื้อนี้บ่มีให้เลยค่ะ
น่าจะมีใบมีหลอดนั่นตัวนี้
แม่นค่ะ
ตัวนี้ลูกพ่อใดนั่นนี่
นี่บ่มีเลยค่ะพี่บุญชู
อันนี้น้องจักเดือนละครับ
บ่รู้หลักฐานหยังเลยอายุประมาณ 6-7 เดือนค่ะ
ประมาณ 6-7 เดือนตัวนี้เป็นงวดที่
ความสูงประมาณ 120 ค่ะ
ประมาณ 120 6-7 เดือนตัวใหญ่เด้อครับก็น่าจะลูกหลอดแล้วบ่รู้ว่าลูกพ่อใดเด้อครับเป็นบรามันเครื่องบดนะครับเนาะ
รอแห้ง
นี่หนังหนาเดี๋ยวผมสิอวยขังใส่ เบิ้งสัดๆนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวนะแป๊บนึง อวยขังใส่แดดให้เบิ้งคักๆกันนี่นะครับนี่นะครับเบิ้งตัวนี้บัดนี้ ลึกๆทึกๆหุ่นรถถัง ตัวนี้นี่เปิดเท่าไหร่ครับ
อันแม่นี่เด้อค่ะพี่น้องเปิดไว้ 19,000 บาทค่ะ
อ่ะ19,000ยังทันถึง20,000นี่พี่น้องครับตัวหนาๆใหญ่ๆนี่แหละ
แม่นค่ะเพิ่น งามแฮง
อ่ะตัวนี้งามผู้ใดหาแม่บอกในราคาหมื่นกว่าก็ต่อเอาครับผม เครื่องบดนะครับเนาะ นี่หูสัตว์ตัวนี้เฮ็ดเขามั้งพี่น้องเห็นบ่
บ่เฮ็ดเขาค่ะพี่บุญชูเขามีนิดเดียว
บ่ได้เฮ็ด อ่ะบ่ได้เฮ็ดเขาเด้อครับพี่น้องครับ
นี่
นี่นะครับเบิ่ง
เขามีนิดเดียวแล้วน้องหูพร้อม
หูจึงเชื่องครับพี่น้อง
แม่นค่ะ
นี่เบิ่งความลึกความหนา
สวยมาก
ความลึกความหนานะครับเนาะ สวยๆได้อละ เครื่องบดเงาหางไงอันนี้เบอร์16เด้อพี่น้อง
บ่มีหลักฐานแล้วก็ผู้ขายให้ก็บ่ได้ว่าจังใดเฮาก็เลยบ่ได้ตอบจังใดเด้อค่ะคนสวยหยุดก่อนรถ
ครับ เบิ่งทาเก่าขางงามนะครับเนาะไว้เลยครับวันนี้เดี๋ยวจะพาเบิ่งเบอร์17ครับพี่น้อง
หันทางนี้ สวยมากสวยเลย
นานๆนี่แหละพี่น้องเบอร์ 16เบิ่งให้จบกันแล้วกันมีของดีให้เบิ่งถ่ายคลิปตลอดเลยพี่น้องครับอ่ะ
ค่ะ
ตัวต่อไปครับ
มานี่โปรโมชั่นพิเศษค่ะพี่น้อง
โอ้ตัวนี้งัวเท่าตัว สูงไงครับตัวนี้130กว่าเลยพี่น้อง
แม่น ฮอตบ่ค่ะ
ส่วนสูงได้ครับ ตัวนี้ใส่130พี่น้องครับตัวสูงยาว ใหญ่ตัวนี้น้องอายุเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้อายุจะครบ1 ปีค่ะพี่บุญชู
ประมาณปีหนึ่งอันนี้มีใบไห่เนาะโอเคสวยแล้ว
แมนค่ะลูกแบ็คฮอค
ลูกของแบ็คฮอกด้วยครับพี่น้องครับ ลูกของแบ็คฮอกนะครับเนาะนี่ตัวนี้ เกิดวันที่
14 กรกฎาคม
14 กรกฎาคมปี66นะครับพี่น้องเอา
อีก14 มื้อครบปีหนึ่ง
14 เดือนหน้าจังสิครบปีนะครับเนาะโอเค
นั่นค่ะ
นี่นะครับนี่เบิ้งชัดๆเป็นง้อเครื่องบดเด้อครับพี่น้องเด้อ แล้วที่ถามให้นะครับตัวนี้มีใบมีหลอดให้งามพร้อม ลูกของแบ็คฮอกนะครับ ตัวนี้โน่นนี่เปิดเท่าไหร่
ราคาพิเศษด้วยค่ะ 22,000 บาทค่ะ
22,000 เนาะ
แมนค่ะ
นี่นะครับที่ย้ำว่าอย่างบ่ได้ยินเมื่อกี้เสียงตัวนั้นห้อง
<laughs>
22,000ต่อได้อีกนะครับเนาะ
แมนค่ะ
สวยนะครับนี่หน้าตาเห็ดเขาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นง้อที่โครงสร้างสูงไงดีครับตัวนี้ ผู้ใดหาแม่บอกแบบนี้อยู่ก็ มาเลือกเอานะครับเนาะเดี๋ยวจะพาเบื้องด้านซ้ายนะครับ ตัวใหญ่ใส่130ได้ครับเด้อพี่น้อง
ตัวที่17นะคะ
ตัวที่17เป็นเครื่องโบด ขนหางใหญ่ดี นี่นะครับ เบื้องทางนี้หางบดอกบัวแซมหรอกครับผม เลือกเอานะครับ ต่อไปให้ไรที่เด็ดกับ UT ตัวสุดท้ายเป็นบิฟมาสเตอร์นะครับผู้ใด กำลังหาบิฟมาสเตอร์อยู่นะครับเนาะนานๆจะมีให้เห็นเอาโลดพี่น้องครับต่อเอาขันจากใดเนาะ
รถถัง
โอเค อ่ะตัวนี้เป็นวิฟมาเตอร์เบอร์ 18หนังหนาขาใหญ่ครับอีหลีครับ
แม่นค่ะ
น้อง
130เนาะ
ใส่130น้องจักเดือนล่ะครับ
ตัวนี้น่ะจะอยู่ประมาณ13เดือนค่ะ
ประมาณ13เดือน
แม่นค่ะ
หนังหนาพร้อมตัวใหญ่ใส่ 130
หนามากค่ะ เนี่ยห้องให้ฟังแล้ว
ห้องไงฟังแล้วเนี่ยเสียงห้องของบิฟมาเตอร์แท้ๆเลยครับพี่น้องครับ
แม่นค่ะ
อ้าว13เดือนตัวนี้น้องนี่เปิดเท่าไหร่
33,000 บาทค่ะ
33,000 นิดๆครับพี่น้องนี่
ค่ะ
ของหายากผู้ใด
ต่อได้ค่ะพี่น้องบ่ต้องกังวล
อันนี้คือราคาที่เพิ่นเปิดให้ต่อได้แล้วก็ส่งให้ฟรีทั่วอีสานนะครับพี่น้องครับ
แม่นค่ะ ส่งฟรีภาคอีสาน
นี่นะครับเนาะ นี่แหละกันอยู่
การส่งวัวทุกโตพ่อบุหลาส่งเองนะคะ
ครับผม
แม้ว่าจะเป็นภาคกลางไกลๆนะคะ
คือรถเฮาส่งเอง
เขาส่งเองถ้าสมมติไปโต2โตนี้คิดค่ารถแค่1,000 ถึง 2,000 ถ้า 1,000ก็คือเอาหลายโตขึ้นไป 2,000ก็คือเอาโต2โต
ครับ ครับ จังเช่น
ถ้าเอาหลายโตแบบเต็มคัน
ก็บ่ได้ยินเสียงนี่นะ
เงียบก่อน ถ้าเอาโตแบบหลายโตเต็มคันรถเร่งสิเขาส่งให้ฟรีค่ะ
ครับ จังปกติไปส่งทางสุพรรณไปเอาจากที่ค่ารถเท่าไหร่นั่นนี่
ถ้าทีนี้เคยไปอูทองไปเล่าขวัญค่ะรถ 2,000 ค่ะ
2,000กับบ่หลายพี่น้องครับนิดๆเลยแหละ
แมนค่ะ ไปลาดบุรีกะ 2,000 ไปเพชรบุรีกะ 2,000 แต่ว่าเพิ่นเอาหลายโตสินะคะ
หลายตัว นะครับ
ถ้าไปจัง ออกนอกภาคหรือว่าแบบภาคกลางหรือภาคตะวันออกจังซี่เฮาให้ฟรีถ้าสมมติซื้อหลายโตสินะคะ
ถ้าซื้อหลายตัวนะครับอ่ะเบื้องด้านขวาของงัวครับ
แมน ถ้าโตหนึ่งกะสิ1,000 2,000
อ่ะนี่ดูด้านขวาของวัวนะครับเนาะตัวนี้ตัวใหญ่เด้อครับตัวจริงๆเนี่ยพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาไปเบื้องข้างนั้นอีกที่หนึ่ง
มาลูกมา บ่ดื้อเด้อค่ะบ่ดื้อ
หูเชื่องๆพร้อมนะครับเนาะนี่เบื้องเงาหางบักใหญ่ตัวนี้บึกมากเลยล่ะครับผมเบื้องเงาหางค้นหางกำไทย
แม่น
สูง130กว่าไปหลายเลยเด้อครับเด้อ
นี่ใส่ซ้ำกันเลยค่ะ
เบื้อง
ความสูง
นะครับเนาะใส่130กว่าคือกันแหละคูนี่
แต่ว่าความหนานี่กินบีบบ่ลงอีหลี
ตัวนี้มันสายเนื้อคักๆเลยล่ะพี่น้องครับบีบมาเตอร์นี่กล้ามเนื้อหลายอีหลีนะครับเนาะนี่
แม่นค่ะ พี่น้องเอาบาหมันใส่หรือเอาสายบีบสายเหล่ใส่สบายเลยนะคะ
เล็บชมพู ครับ เป็นบีบเลือดสูงเหรอพี่น้องครับตัวนี้เอาเลือกเอาอยากจะยกคูยก เอาไปตั้งฟาร์มคูใดไปก็เลือกเอาได้นะครับ
เหมือนจะสูงกว่าแบ็คฮอกนะ
ตัวแดงนี่บ่
แม่ค่ะมันเพิ่นทรงตัน
แม่น อ่ะนี่แหละของพ่อบุญลาฟาร์มกันอาจจะมีให้ประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ
แมนค่ะพี่น้อง
18รายการนะครับเนาะ
แมนค่ะต่อใดเด้อค่ะพี่น้องต่อใดส่งฟรีเด้อค่ะภาคอีสานยกเว้นราคาหลักพันนะคะพี่น้องสนใจก็โทรมาได้ค่ะ089
ครับผม
279 1655 096 051 8735ค่ะหรือสิทัก เพจมากก็ได้ค่ะเพจพ่อบุญหลาฟาร์มนะคะ
ครับ
แมน
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ